ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนานานักตกปลานะครับ สำหรับเช้านี้นะครับนาบังก็ เดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ถือคันเบ็ดมาด้วยนะ เดี๋ยวจะไปตีปลาตรงจุดที่บึงนะครับบึงน้ำ สำหรับบึงนี้นะครับก็มีตัวอยู่ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะเชี่ยวสักนิดนึงครับ เดี๋ยวนาบัง จะลงไปตีปลาดู ปลาช่อน ไม่ค่อยได้ตีนานละ แต่ก็มีนานานะครับก็ ออกมาตีอยู่บ่อยแต่ นาบังก็มัวแต่ไปตกชิงหลิวอยู่ตรงนี้ไม่เคยสนใจ ในส่วนของตีเหยื่อปลอมแต่อะไร โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ครับที่น้าเขามา ดักไซนะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่า เออ นึกว่าเคย ถูกกับนายหัวเราเอง ไม่ไม่ไม่เคยมาตีนาน ครับมีน้าเขามาดักไซนะครับแต่ว่าไม่มีตัว มีแต่หอยนะครับ ให้ดักกินไหม
สองน้อย ปลาลุยนะ
ฮะ อ๋อ ครับพื้นที่นะครับที่จะมาตีเหยื่อนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้น้าบังลืมเอาไอ้นั้นมาลืมเอาขากล้องมานะครับ แล้วจะถ่ายยังไง โอเคนะครับพื้นที่ เดี๋ยวลองตีดูเดี๋ยวจะหา ที่สำหรับวางกล้องหน่อย โอเคนะครับผูกกับเชือกไว้ เดี๋ยวจะลองดูดิ ลองดูครับ ครับสำหรับเบือเหยื่อนะครับก็เป็นสายบ๊อบนะครับ ซึ่งน้าบังทำเอง มุมกล้องอาจจะไม่ได้นะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ได้เดี๋ยวปรับหน่อย โอเคนะครับ ได้ได้ได้ มีตัวนะครับเมื่อกี้ ไม่มีที่วางนะครับวางที่พื้นเลย วางที่จุดนี้เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนนะครับ ไม้เดียวเลยโดน ไม้เดียวเลยนะครับตีลงไปเมื่อกี้ เชิดนะครับไส้สวย ไส้ปลาเค็ม โอ้โหไม่นึกว่ามันจะกัดนะครับ นี่ครับโดน โดนเข้าไปเต็มๆเลย ไส้สวยนะครับ ตีแล้วก็ กระโดดเลยนะครับเมื่อกี้กัดแล้วกระโดดเลย เมื่อกี้นะบางกะว่าจะกลับแล้วนะครับแต่ว่า จุดนี้ไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้ตีนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ไปตีฝั่งนู้น เมื่อกี้ก็ลงไปไม้เดียวโดนเต็มๆโดนเข้าไปเกี่ยว ตัวนี้ฟาวนะครับเกี่ยวตา <laughs> ดูนะครับเกี่ยวลงไปที่ตาเลย ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาก็ถือว่าไม่แห้วนะครับมาตีอยู่ แต่ว่าฟาวกับ เกี่ยวตา สำหรับหมายนี้นะครับน้าบังก็ไม่ได้มาตีนานแล้ว ก็วันนี้ลองมาตีดูเห็นว่าบรรยากาศมันครึ้มๆนะครับฝนใกล้จะตกดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ฝนใกล้จะตกน้าบัง ก็เลยลองตีดูก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่ไม่แห้ว เดี๋ยวลองตีดูอีกหมายหนึ่ง โอเคโอเค มุมกล้องนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ตอนที่น้าบังตีลงไปก็วางที่พื้นนะครับ วางที่พื้นจุดนี้ โอเคเดี๋ยวลองตีใหม่อีกที โอเคนะครับก็ สรุปนะครับได้หนึ่งแต้มวันนี้ มาแล้วก็ไม่แห้วนะครับ ครับสำหรับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อน ครับสำหรับเช้านี้นะครับน้าบังมาเดินออกกำลังกายก็ เอาเบ็ดติดมือเล่นๆมา ครับก็ปรากฏว่า ได้ ปลาช่อนไซส์ ไซส์สวยนะครับไซส์ปลาเค็ม ได้เอาไปทอดนะครับหลังจากที่ <coughs> น้าบังนะครับไม่ได้ ตีเหยื่อปลอมนานแล้ว ก็วันนี้มาตีเล่นๆดู ก็หมายนะครับสำหรับหมายด้านหลัง เป็นหมายบึงหน้าอำเภอนะครับ ก็ใกล้ๆกับที่น้าบังทำงาน ตอนเช้าก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ เห็นว่าบรรยากาศดีๆก็ออกมาที่ นะครับก็ได้หนึ่งแต้มก็โอเคผ่านนะครับ สำหรับเหยื่อที่น้าบังใช้นะครับเป็น เป็นเหยื่อสายป๊อปนะครับ เหยื่อสายป๊อป ครับ ซึ่งเป็น เหยื่อตัวไซส์เล็กๆนะครับไซส์ขนาดสัก น่าจะสัก น้ำบางจำไม่ได้แล้วว่ากี่เซนละน่าจะประมาณสัก สามเซนนะครับ เวลาลากมามันก็ ส่ายนะครับแล้วก็เสียงดังเหมือนเสียงป๊อปเหยื่อป๊อปนะครับ <coughs> ทำให้เกิด action ที่ ดีนะครับ มีเสียงปุ๊บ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  สำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับน้าบางก็ มีวิธีการทำนะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับที่ น้าบางทำถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าเปิดเข้าไปลึกๆหน่อย น้าบางทำไว้รู้สึกว่า เป็นปีเลยนะครับเหยื่อตัวนี้ ทำไว้นานแล้ว สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับวิธีการทำทุกขั้นตอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับคิดว่า เอาไว้แค่นี้นะครับลมพัด เดี๋ยวนะบางก็จะต้องต้องเดินทางกลับบ้านด้วยนะครับ นี่ก็ บริเวณ สถานที่น้าบังทำงานนะครับ สถานที่น้าบังทำงานก็อยู่ ตรงโน้นนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ จุดนั้นนะครับ ครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับยามเช้า สำหรับวันนี้นะครับก็บรรยากาศครึ้มมากนะครึ้มฟ้าครึ้มฝน โดยรอบนะครับ หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย โอเค ส่วนด้านหน้านั้นก็เป็นบ้านพักนะครับ บ้าน ครับสำหรับวันนี้ครับคิดว่าก็คงเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับการตีเหยื่อปลอม มาตกก็แสดงว่าฝีมือยังไม่ตกนะครับยังพอใช้ได้อยู่ยังพอหากินได้อยู่ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับในการตี เหยื่อปลอมนะครับก็ขอฝาก ผลงานไว้ เมื่อยมือ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ฝากผลงานตีเหยื่อปลอม ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ